ถ้างวดถูกกว่ามอไซค์แต่ไม่ต้องตากฝนแล้วก็เข้าไปถึงหน้าบ้านได้เลยต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว Nissan Almera นะคะ ได้เป็นตัว 1.2 e Sportech ปี 2018 คันนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นหน้าป้าย 247 นะคะ ผ่อน 4,000 ตลอดสัญญาไม่เอา วันนี้ใครที่จัดไฟแนนซ์เอาเลยราคา 199,000 บาทกับเลขไมล์ 90,000 โลปี 2018 ค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าผ่อนถูกกว่ามอไซค์ดอกเบี้ยถูกกว่ามอไซค์แต่ที่ให้ได้มากกว่ามอไซค์คือเป็นรถใหญ่ขึ้นเหนือได้ล่องใต้ได้มาพร้อมกับจอ Android แล้วก็กล้องหลังเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าพี่วันนี้หนูอยากได้รถเก๋งที่ผ่อนเหมือนมอไซค์แต่หนูได้ขับรถเก๋งอะมันเป็นรถคันแรกพี่ คุณพ่อนั่งได้คุณแม่นั่งได้ safety นะคะเอาเหล็กหุ้มหนังไม่เอาหนังหุ้มเหล็กเอาคันนี้ไปเลยทุกคนค่ะเพราะว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 ตลอดสัญญาเลยนะคะ ใครที่เงินเดือน 12,000 13,000ซื้อคนเดียวจบได้ไม่ค้ำไม่ร่วมเลยต้องคันนี้เท่านั้นค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะสามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ เรามีในส่วนของตัวบริการประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกเข้าศูนย์บริการนิสสันฟรี 2 ปีหรือว่า 20,000 โลดูแลอะไหล่180 กว่ารายการค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้สามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อยากวิดีโอคอลอยากดูรถเพิ่มเติมอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหา มีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้าน มีเจ้าหน้าที่ไปส่งมอบรถถึงหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ